ครับสวัสดีครับบรรดาพี่น้อง YouTube พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับเนาะ เราจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชม ก็อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะครับเนาะวันนี้ อ่าเราจะมาทำการ รื้อหลังคา อ่า ที่ไว้รถนี้เนาะ จะได้รื้อหลังคา ออก แล้ว คุณก็จะมารื้อบ้านละเนาะ เราก็จะทำการรื้อหลังคาเขาออกก่อน เดี๋ยวค่อยแปลงใหม่เนาะ ก็จะเอาไปแปลงตั้ง ข้างๆกับแปลงนี้เนาะ นี่ก็จอดได้กันเดียวเนาะ ต่อไปเราจะทำให้มันจอดได้สองกันนะครับเนาะ ว่า อันนี้ก็จะได้มาอยู่นี่ รวมถึงกันนี้ตัวเนาะ มันจะทำให้มันจอดได้สองกัน อ่า เพิ่นฮ้องว่าอย่างเรือ ทำระบบให้ใหม่เนาะ จะได้ ใช้สอยเนื้อที่ ได้ ประโยชน์นักหน่อยเนาะครับเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะรื้อหลังคากันแล้วนะครับเนาะครับเนาะ ก็ ติดตามรับชมกันเนาะครับเนาะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็อย่างไรก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่าเป็นกำลังใจให้เฒ่าซิ่งตัวเนาะครับเนาะ ไปเอาไปรับชมกันต่อไปเลยเนาะครับเนาะ เอาไว้ที่มันไกลๆหน่อย ที่ไหนก็ได้ทั้ง หิมเก้าอันลำไยนี่ก็ได้ โอ้วิ่งไปเห็นแล้ว ไว้ในในหน่อยเนอะ ไว้นอกมันจะตึก เออไว้ในในหน่อยที่มันบ่ตึกอย่างนั้น อะ อึ๊บ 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 เอาครีมขึ้นมา หมวกผมใส่ ที่โคตก โอ้อันนี้ต้องได้ เทน็อต ต้องได้เทน็อตก่อน น็อตบนปุ่น นี่เลยเทมัน ต้องได้ย้ายตัวนี้ขึ้นไปมัน นี่เขาได้ เทน็อตเหมือนกันหมด ว้าย งานหยาบอีกแล้วบัดนี้ งานหยาบอีกแล้วทีนี้ งานหยาบอีกแล้ว